สวัสดีครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องการนอน นอนไม่ค่อยหลับ อย่าพลาดนะครับ เคล็ดลับในการแก้ปัญหาการนอนไม่หลับ วันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็คือเรื่องการนอน ใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับนะครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งร่างกายและก็จิตใจ การนอนไม่หลับหรือนอนไม่เพียงพอทำให้ร่างกายไม่ได้รับการฟื้นฟูที่เต็มที่ส่งผลให้เรารู้สึกอ่อนล้า อารมณ์ก็จะแปรปรวนและก็มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ลดลง วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเคล็ดลับในการแก้ปัญหานี้นะครับ ทำได้ง่ายๆ ช่วยให้คุณนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ข้อที่1นะครับ สร้างกิจวัตรการนอนที่เป็นประจำ การตั้งเวลาเข้านอนและตื่นให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวันนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญในการปรับวงจรการนอนของร่างกายของเรา ให้ทำงานตามนาฬิกาชีวิตนะครับ หากคุณพยายามนอนและตื่นในเวลาเดิมๆ ก็จะทำให้ร่างกายคุ้นเคย และก็สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้น ข้อที่2นะครับ ก่อนนอนก็ต้องหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ เพราะว่าการใช้มือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในช่วงก่อนนอนเนี่ยจะทำให้การนอนหลับยากขึ้น เพราะแสงจากหน้าจอเนี่ยจะรบกวนการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เราหลับลึก หากคุณต้องการนอนหลับที่ดีขึ้น ก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ หรือคอมพิวเตอร์อย่างน้อย ครึ่งถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือการสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมในการนอน การสร้างบรรยากาศในห้องนอนนะ ที่สงบและเงียบจะสามารถช่วยในการนอนหลับได้ดีขึ้น อาจจะลองทำห้องนอนให้มืดสนิท ใช้ผ้าม่านทึบแสงแล้วก็ใส่เครื่องฟอกอากาศ แล้วก็แอร์เย็นๆนะเปิดเพลงเบาๆก็จะช่วยผ่อนคลาย นอกจากนี้ก็ควรตั้งอุณหภูมินะครับให้เย็นลงเล็กน้อย เพราะอุณหภูมิที่เย็นจะช่วยกระตุ้นการนอนหลับได้ดีขึ้นนั่นเอง ข้อที่4นะครับสำคัญมากอีกข้อหนึ่งก็คือการฝึกการหายใจลึก การฝึกหายใจลึกๆเนี่ยจะช่วยให้ระบบประสาทสงบลงและก็ลดความเครียดก่อนนอน ลองนอนหลับตาและก็ฝึกหายใจเข้าออกลึกๆสลับกันนับ 1 2 3 ระหว่างการหายใจทุกครั้ง และก็ลองทำ5 ถึง 10 นาที จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและก็พร้อมที่จะเข้าสู่การนอนหลับนั่นเอง ข้อ 5 นะครับหลีกเลี่ยงพวกคาเฟอีนและอาหารหนักก่อนนอน เพราะว่าคาเฟอีนหรือกาแฟนะฮะและอาหารหนักก่อนนอนนั้นทำให้ร่างกายไม่สามารถผ่อนคลายได้เต็มที่ คาเฟอีนนะครับก็จะอยู่ทั้งกาแฟแล้วก็พวกชาต่างๆหรือเครื่องดื่มบางชนิดทำให้รู้สึกตื่นตัวและก็หลับยากดังนั้นก็ควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในเวลาช่วงบ่ายๆหรือช่วงเย็น ข้อที่ 6 นะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะการออกกำลังกายไม่เพียงแต่ดีต่อสุขภาพแต่ยังช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น อย่างไรก็ตามนะก็ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆในช่วงเวลาใกล้เวลานอน อาจทำให้ร่างกายนั้นตื่นตัวและก็ยากต่อการหลับ ข้อที่ 7 ก็คือ หากยังนอนไม่หลับให้ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมเบาๆนะครับ หากว่าเรารู้สึกว่านอนไม่หลับอยู่นานๆ อย่าเพิ่งนอนอยู่เตียงนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกเครียดมากขึ้น ลองลุกขึ้นแล้วก็ทำกิจกรรมเบาๆ เช่นการอ่านหนังสือ หรือฟังเพลงที่ผ่อนคลาย จนกว่าคุณจะรู้สึกง่วง และพร้อมที่จะกลับไปนอน เพราะฉะนั้นนะครับ การนอนไม่หลับนี่เป็นปัญหาที่หลายคนพบเจอ แต่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการสร้างสรรค์บรรยากาศที่เหมาะสม เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้กันดูนะครับ เพื่อการนอนหลับที่ดีและสุขภาพแข็งแรงในระยะยาว ขอบคุณที่ติดตามรับชม หากชอบคลิปดีๆ อย่างนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ